สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าคนสวยนะคะทำสีผมมาแล้วก็ผมเนี่ยมีความช็อตปลายเล็กน้อยนะคะเนาะวันนี้ก็มาตกแต่งแล้วก็ไล่ผมที่ปลายช็อตรวมไปถึงตกแต่งทรงผมนะคะ วันนี้เนี่ยเนื้อเนื้อผมของนางแบบเนี่ยค่อนข้างมีความบางนะคะ แต่ว่าช่างขวัญก็ดีไซน์ให้เป็น layer แบบไม่สูงจนเกินไปนะคะ ด้วยลักษณะเนื้อผมที่ค่อนข้างบางถึงบางมากๆเนาะเวลาที่เราตัดแนว layer กลางๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้ผมเนี่ยดูมี มากขึ้นหรือว่าดูผมหนาขึ้นนะคะเขาเรียกว่าดูเนื้อผมเยอะขึ้นมันอำพรางสายตาของเรานะคะ ถ้าเราตัดแบบว่าปลายบางจนเกินไปเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ผมเนี่ยยิ่งดูบางนะคะเนาะเพราะว่าสังเกตผมของนางแบบเนี่ยแทบจะไม่ต้องแบ่งชั้นผมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าถือว่าผมบางมากๆเลย แล้วก็ถือว่าเป็นสาวผมเส้นเล็กนะคะ ที่มีความตรงสวยตามธรรมชาติอยู่แล้วเนาะเพียงแต่ว่าเนื้อผมค่อนข้างน้อยนะคะ การตัดทรงแนว layer กลางๆเนี่ยก็จะช่วยให้ผมเนี่ยดู เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราตัดแนวทรง layer เนี่ยเราก็แน่นอนจะต้องว่ามีการเซตทรงนะคะ ถ้าเราอยากให้ทรงมันเป็นทรงนะคะเนาะเราก็ต้องมีการเซตทรงนั่นเอง นอกจากคนที่ผมมีน้ำหนักพอสมควร แล้วก็มีเนื้อผมนะคะ ที่ไม่บางจนเกินไป ก็ สามารถ แค่เป่าๆแล้วก็ใช้มือเสยๆเนี่ยก็สวยแบบธรรมชาติได้นะคะ แต่ถ้าในกรณีสาวๆคนไหนที่ผมค่อนข้างบาง เบา ฟู หยักโศก ไม่มีน้ำหนัก อันนี้ช่างขวัญแนะนำให้ใช้เซรั่มขวดสีม่วงนะคะบำรุงในทุกๆวันนะคะ รวมไปถึงเวลาที่เราเซ็ตผมไปเที่ยวไปงานต่างๆนะคะ ก่อนเซ็ตหลังเซ็ตเนาะใส่ไปเลย หนึ่งถึงสอง หยดได้เลยนะคะ เซรั่มตัวนี้ก็จะช่วยให้ทรงผมของเรานะคะเซ็ตทรงง่ายขึ้นทำให้ผมของเราเนี่ยมีเนื้อผมที่ดูมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงช่วยล็อกทรงเวลาที่เราเซ็ตด้วยนะคะ ช่วยลดการแตกปลายของเส้นผมนะคะใครที่ผมน้อยเนาะก็แนะนำทรงนี้เลยนะคะ ก็จะดู เห็นไหมดูมีเนื้อผมที่หนาขึ้นนะคะ แล้วเวลาที่เราใส่เซรั่มก็เน้นตรงปลายผมที่เราโดนความร้อนเยอะๆนั่นเองนะคะเนาะ ถือเป็นอีกทรงหนึ่งที่เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆที่ผมบางเนาะแล้วเวลาที่เราเซ็ตผมบางนะคะ แน่นอนเราจะไม่หนีบตรงนะคะ ทุกคนยิ่งถ้าลูกค้ามีเนื้อผมที่ค่อนข้างตรงอยู่แล้วเนี่ยการเซ็ตหนีบตรงให้ลูกค้าเนี่ยก็จะยิ่งดูผมแบนรีบนะคะ สิ่งสำคัญเราใช้ตัวหนีบเซ็ตก็สามารถคล้ายๆไดได้นะคะ เพราะว่าช่างขวัญเซ็ตเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เซ็ต volume นั่นเองเนาะใครหลายๆคนที่ กลัวตัวหนีบนะคะ พอมาเจอร้านช่างขวัญ ช่างขวัญหนีบเพียงเบาๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเราตัดผมไว้เป็นทรงดีแล้วเนี่ย การเซ็ตทรงเนี่ยจะทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งลูกค้ากลับไปที่บ้านเนี่ย ลูกค้าก็มีแค่ตัวหนีบ ดีๆตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเซรั่มขวดสีม่วงหนึ่งขวด ใส่ก่อนเซตหลังเซตนะคะ รับรองว่าผมไม่แห้งไม่เสียไม่แตกปลายนะคะ ช่างขวัญการันตีด้วยตัวของช่างขวัญเอง เพราะว่าเซ็ตผมวันเว้นวันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็น layer ประมาณนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย ถือเป็นอีกทรงหนึ่งที่เหมาะมากๆสำหรับสาวๆที่ผมบางนะคะ พิกัดร้านช่างขวัญก็อยู่ที่อำเภอปงจังหวัดพะเยาค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม